คลิปนี้ก็มานั่งกินส่งงานคือเก่าละจ้ะ เป็นคนมักบักเขือเทศ แต่ คลิปนี้ก็มานั่งกินส่งงานคือเก่าละจ้ะ เป็นคนมักบักเขือเทศ ต้ม ตำบักหุ่ง เมื่อคืนฝนตกแฮงแฮงจ้ะ บ้านยายทิวนิว เพราะว่าของทุกอย่าง คลิปนี้ก็มานั่งกินส่งงานคือเก่าละจ้ะ เป็นคนมักบักเขือเทศ ต้มดอกแค มะเขือพวงเนาะ มะเขือพวง อันนี้แจ่วปลาแดก แจ่วปลาร้า เพราะว่าของทุกอย่าง เพราะว่าของทุกอย่าง เทิงฟ้าเทิงฝนตกแฮง ยายก็เลยนอน คลิปนี้ก็มานั่งกินส่งงานคือเก่าละจ้ะ เป็นคนมักบักเขือเทศ กว่าเพิ่นจะเอามาขายให้เฮาได้เนาะ บ่ฮู้ว่าพาพริกมา เฮาก็มาล้างก่อนเนาะเพื่อนๆ ล้างไว้ให้มันสะเด็ดน้ำก่อน เฮาค่อยเอาใส่ตู้ไว้ ตื่นขึ้นบ่ฮู้ว่าฝนหยุดตอนใดเนาะจ้ะ ตื่นขึ้นมาตี 4 บ่ฮู้ว่าฝนหยุดตอนใด <laughs> ตกแฮง ล้างเครื่องล้างนี่เนาะ ซื้อถั่ว ซื้อดอกแค ซื้อมะเขือพวง ซื้อหน่อไม้มา ซื้อต้มดอกแค มะเขือพวงเนาะ มะเขือพวง อันนี้แจ่วปลาแดก แจ่วปลาร้า เพราะว่าของทุกอย่างเนาะจ้ะ กินไปแล้วนึกได้เลยมาถ่าย <laughs> เครื่องล้างนี่เนาะ ซื้อถั่ว ซื้อดอกแค ซื้อเขือพวง ซื้อหน่อไม้มา ซื้อ เพราะว่าของทุกอย่าง หน่อไม้ มะเขือเทศน้อยบ้านเฮา อันนี้มะเขืออีหยังที่หน่วยน้อยๆ อะ เครื่องล้างนี่เนาะ ซื้อถั่ว ซื้อดอกแค ซื้อเขือพวง ซื้อหน่อไม้มา ซื้อ ต้ม ตำบักหุ่ง เมื่อคืนฝนตกแฮงๆ จ้ะ บ้านยายทิวนิว คลิปนี้ก็มานั่งกินส่งงานคือเก่าละจ้ะ เป็นคนมักบักเขือเทศ แต่ ต้มดอกแค มะเขือพวงเนาะ มะเขือพวง อันนี้แจ่วปลาแดก แจ่วปลาร้า เพราะว่าของทุกอย่าง หน่อไม้ หน่อไม้ มะเขือเทศน้อยบ้านเฮา อันนี้มะเขืออีหยังที่หน่วยน้อยๆ อะ กว่าเพิ่นจะเอามาขายให้เฮาได้เนาะ บ่ฮู้ว่าพาต้ม ตำบักหุ่ง เมื่อคืนฝนตกแฮงๆ จ้ะ บ้านยายทิวนิวเนาะจ้ะ กินไปแล้วนึกได้เลยมาถ่าย <laughs> ต้ม ตำบักหุ่ง เมื่อคืนฝนตกแฮงแฮงจ้ะ บ้านยายทิวนิว ต้มดอกแค มะเขือพวงเนาะ มะเขือพวง อันนี้แจ่วปลาแดก แจ่วปลาร้า เทิงฟ้าเทิงฝนตกแฮง ยายก็เลยนอน คลิปนี้ก็มานั่งกินส่งงานคือเก่าละจ้ะ เป็นคนมักบักเขือเทศ คลิปนี้ก็มานั่งกินส่งงานคือเก่าละจ้ะ เป็นคนมักบักเขือเทศ มะเขือเทศน้อยบางเฮา อันนี้มะเขืออีหยังที่หน่วยน้อยๆ อะ เทิงฟ้าเทิงฝนตกแฮง ยายก็เลยนอน ผ่านดินผ่านโคลนมา เฮาก็เอามาล้างให้มันสะอาด ค่อยใส่กล่องใส่ตู้ไว้เฮ็ดกิน ทิวนิวก็ได้ตำบักหุ่งเฮิม มื้อวานสับไว้ว่าจะตำ บ่ได้ตำเนาะจ้ะเพื่อนๆ มื้อนี้ก็มีต้มหน่อไม้ถาดหนึ่งกับ ผ่านดินผ่านโคลนมา เฮาก็เอามาล้างให้มันสะอาด ค่อยใส่กล่องใส่ตู้ไว้เฮ็ดกิน ผ่านดินผ่านโคลนมา เฮาก็เอามาล้างให้มันสะอาด ค่อยใส่กล่องใส่ตู้ไว้เฮ็ดกิน เพราะว่าของทุกอย่าง หน่อไม้ กว่าเพิ่นจะเอามาขายให้เฮาได้เนาะ บ่ฮู้ว่าผ่าน คลิปนี้ก็มานั่งกินส่งงานคือเก่าละจ้ะ เป็นคนมักบักเขือเทศ ตื่นขึ้นบ่ฮู้ว่าฝนหยุดตอนใดเนาะจ้ะ ตื่นขึ้นมาตี 4 บ่ฮู้ว่าฝนหยุดตอนใด <laughs> ตกแฮง ผ่านดินผ่านโคลนมา เฮาก็เอามาล้างให้มันสะอาด ค่อยใส่กล่องใส่ตู้ไว้เฮ็ดกิน ล้างเครื่องล้างนี่เนาะ ซื้อถั่ว ซื้อดอกแค ซื้อมะเขือพวง ซื้อหน่อไม้มา ซื้อผ่านดินผ่านโคลนมา เฮาก็เอามาล้างให้มันสะอาด ค่อยใส่กล่องใส่ตู้ไว้เฮ็ดกิน กว่าเพิ่นจะเอามาขายให้เฮาได้เนาะ บ่ฮู้ว่าผัก ต้ม ตำบักหุ่ง เมื่อคืนฝนตกแฮงแฮงจ้ะ บ้านยายทิวนิว เทิงฟ้าเทิงฝนตกแฮง ยายก็เลยนอนเนาะจ้ะ กินไปแล้วนึกได้เลยมาถ่าย <laughs> ตื่นขึ้นบ่ฮู้ว่าฝนหยุดตอนใดเนาะจ้ะ ตื่นขึ้นมาตี 4 บ่ฮู้ว่าฝนหยุดตอนใด <laughs> ตกแฮง ปลาแดกบองนี่เลยจ้ะ <coughs> ยายบ่อยากมันข้นๆ ยายก็เลยเอามาต้มน้ำปลาร้าเพิ่มเนาะจ้ะ เพื่อน เดี๋ยวมาแซ่บๆ นำยาย ปลาแดกบองนี่เลยจ้ะ <coughs> ยายบ่อยากมันข้นๆ ยายก็เลยเอามาต้มน้ำ คลิปนี้ก็มานั่งกินส่งงานคือเก่าละจ้ะ เป็นคนมักบักเขือเทศ ตื่นขึ้นบ่ฮู้ว่าฝนหยุดตอนใดเนาะจ้ะ ตื่นขึ้นมาตี 4 บ่ฮู้ว่าฝนหยุดตอนใด <laughs> ตกแฮง ผ่านดินผ่านโคลนมา เฮาก็เอามาล้างให้มันสะอาด ค่อยใส่กล่องใส่ตู้ไว้เฮ็ดกิน ล้างเครื่องล้างนี่เนาะ ซื้อถั่ว ซื้อดอกแค ซื้อเขือพวง ซื้อหน่อไม้มา ซื้อผ่านดินผ่านโคลนมา เฮาก็เอามาล้างให้มันสะอาด ค่อยใส่กล่องใส่ตู้ไว้เฮ็ดกิน กว่าเพิ่นจะเอามาขายให้เฮาได้เนาะ บ่ฮู้ว่าผัก ต้ม ตำบักหุ่ง เมื่อคืนฝนตกแฮงแฮงจ้ะ บ้านยายทิวนิว เทิงฟ้าเทิงฝนตกแฮง ยายก็เลยนอนเนาะจ้ะ กินไปแล้วนึกได้เลยมาถ่าย <laughs> ตื่นขึ้นบ่ฮู้ว่าฝนหยุดตอนใดเนาะจ้ะ ตื่นขึ้นมาตี 4 บ่ฮู้ว่าฝนหยุดตอนใด <laughs> ตกแฮง ปลาแดกบองนี่เลยจ้ะ <coughs> ยายบ่อยากมันข้นๆ ยายก็เลยเอามาต้มน้ำปลาร้าเพิ่มเนาะจ้ะ เพื่อน เดี๋ยวมาแซ่บๆ นำยาย ปลาแดกบองนี่เลยจ้ะ